เริ่มภารกิจฝั่งทิศตะวันออก ท่านเปาขั้นเทพ โอ้เละๆเลยนะเนี่ยท่านเปาเอาดีๆเด้อ การขุดลอกหนองตะแบกครับบ้านหนองยาคาตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงบุรีรัมย์ SANY SY สองหนึ่งห้า สี่ ฝั่งของท่านเปาครับทีมงานฟ้าบันดาลส่งมาลุยคันเดียว โอ้โห โหดเลยจุดนี้โหด นี่ครับฝั่งทิศตะวันออกครับเพิ่งจะเริ่ม พักฝั่งทิศเหนือเอาไว้ มาเจาะ ฝั่งทิศตะวันออก ทิศตะวันตกเจาะแล้วเหนือเจาะแล้วนี่ <laughs> สงสัยเห็นมันยุบหรือวะเลยยับหนี <laughs> ไปแล้ว เฒ่าแก่เพิ่นไล่ไปนี่ติไล่ไปพุ่นติ โคลนจุดนี้ก็หนาพอสมควรครับ หนาพอได้อยู่นะ ไปขยับเดิน ดินเป็นขาวๆนะตามหัวมุมเนี่ย จะเป็นกะทิ แต่ว่าข้างล่างแข็งโป๊กครับ เนี่ยเอาโคลนออกไปก่อนท่านเปา ตีเลนไว้แล้วครับ เนี่ย ก็คือมาจากฝั่งทิศเหนือแหละตีเลนมาจากฝั่งทิศเหนือ ปัดออกด้านข้างไว้แล้ว มาจนถึงฝั่งหัวมุมฝั่ง ทิศใต้นะครับทิศตะวันออกทิศใต้เนี่ยก็เริ่มดำเนินการ เจาะ ดินกลับ แต่ว่าโคลนมันค่อนข้างเละปัดออกมาก่อน ท่านเปา คันเดียวเดียวเดียว ประเภทคันเดียวก็เสียวได้นะท่านเปาเนี่ย เสียงเถ้าแก่เรียก <laughs> ไม่ได้ยิน <laughs> ไม่ได้ยินครับ มาแล้วเถ้าแก่ แหวกเล่นซื่อๆแล้ววะ มาแล้วมาแล้ว กลับเข้าที่แล้ว จุดนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นดินสมอง เนี่ยสังเกตดูมันขาวๆมีน้ำปูดขึ้นมา ตั้งลำใหม่ครับ โคนนี่ครึ่งแท็กแล้วครับ ได้ที่แล้วยาวไป พอมันเละอย่างนี้นี่ก็มันดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะดินมันตั้งไม่ได้ นี่ครับสมองล้วนๆเลยนะตักมาเนี่ย สมอง ชั้นบนประมาณเมตรหนึ่งอ่ะ เมตรหนึ่งได้เลย ดินสมองเลยบางนี่
เปาเปา จกจกโมนี่ขึ้นไปเป็นขั้นเลย ขั้นปั้นนี่จกจกเอาดินพี่เลย บล็อกบล็อกไว้ก่อนเลย
เอาดินด้านข้างไปบล็อกเลนไว้ก่อน เนี่ยท่วมแท็กเลยนะเนี่ยจุดนี้
เอาก็หามสร้างสร้างบอกว่าเส้นออกไปหมดแล้วอยู่กับพัสดุอะ อยู่ได้เสียลองรับถามดินเลย
ถ้าเกิดฉุกเฉินก็นี่ครับต้นไม้อยู่ใกล้ๆ
เบา เบา
<laughs> บ่ได้ยิน <laughs> ฟังกี่ดินดึก
เออ
<laughs>
เอาลงหลายๆเลยเอาลงหลายๆบล็อกสูงๆเลยยก บล็อกสูงๆเลย ขูดลงไปเลยขูดลงไปบล็อกเลย
อ่าขยับเข้ามาใกล้อีก โคลนที่เห็นหนาๆตรงนี้ก็เพราะว่าท่านเปาแกกวาด นะครับกวาดมาจากฝั่งนู้นเอามารวมกันไว้ด้านข้างแล้ว อ่าเอาลงไปหลายๆเฒ่าแกบอกว่าเอาลงไปหลายๆ เดี๋ยวเอาไปครับ
ไล่ ไล่หินยาวของแม่พ่อ
ไป
ไอ้เลื่อนโมนี่บล็อกแล้วเอาเอาเอาออกมาให้เปิดเลยเด้อ ถ้าพอท่านขั้นสิสไลด์เด้อ อย่ามาพิงอ่ะ เพราะเพราะว่ามันมันบ่หลายนะ แกแกแกเราเนี่ยเราเอาขึ้นเอาตีนมันขึ้นออกเบิดก่อน เออบล็อก
อืม
ต่อดินขึ้นลงไปผสม
นี่เดี๋ยวแกก็จะเดินทำคันบล็อกไปก่อน เอาดินด้านข้างนี่แหละ ไปทำคันบล็อก เสร็จแล้วก็ค่อยโยนขึ้นมา ไปเรื่อยๆครับโอเคพักกันไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาชมกันต่อ